กลับมาพบกันอีกครั้งกับป้ายาหลังร้านนะครับผมแหมไม่เจอกันนานมากๆเลยนะครับน่าจะร่วมเดือนแล้ว วันนี้นะครับก็มากับอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่เพิ่งเข้าร้านมาไม่นานเลย และนี่ก็คือ Atmosphere Lamp Base ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนผมว่าน่าจะเห็นในเฟซแล้วล่ะ แต่มันเป็นวงกลมๆ ทุกคนก็คงจะงงมันคืออะไร จริงๆนะครับมันคือ Lamp Base นั่นเอง หรือไฟใต้ฐานของตัวเครื่อง PlayStation ไฟว์ นั่นเองครับ ก็จะได้เพิ่มแสงให้มันสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สามารถปรับไฟได้นะครับ สามารถมีโหมดไปตามเสียงตามเกมที่เราเล่นด้วยก็ได้นั่นเองครับ ในกล่องจะเป็นยังไงและใช้งานยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับมากันที่หน้ากล่องนะครับผมหน้ากล่องก็จะเขียนมาเลยว่า for PlayStation ไฟว์ ครับ จากแบรนด์ dobe นะครับผมหรือ dobe แล้วแต่ใครจะเรียกนะอันนี้ แล้วก็มีชื่อรุ่นนั่นเองครับ Atmosphere Lamp Base มีไฟ แอล อี ดี นะครับผม Touch Switch นะครับ เราสามารถเปิดปิดด้วยการสัมผัสได้ แล้วก็ Sound Mode อันนี้ต้องไปลองใช้นะ เดี๋ยวผมจะลองใช้พร้อมกันด้วย ด้านหลังนะครับผมก็จะมีบอกนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรุ่น Digital Version นะครับ แล้วก็รุ่น Disc นะครับผม ใครมีรุ่นไหนก็เอาไปใช้ได้ทั้งคู่นะ ไม่ต้องซีเรียส เพราะมันจะไปยึดกับฐานด้านล่างของเดิมนั่นเองอ่าไม่ต้องซื้ออะไรไปเปลี่ยนเพิ่มนะ แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมีตัววงแหวนมาให้นะ มี touch มี sound mode ครับ และสามารถวางนอนได้ด้วยนะอันเนี้ย เออ ไม่ใช่ว่าจะวางตั้งอย่างเดียวก็ได้นะครับผม แล้ววางแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับผม แล้วก็ standing assemble นั่นเองครับ ก็คือใช้กับฐานเดิมได้เลยนะ อ่า แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด เจ็ด สีนั่นเองครับ ไปดูในกล่องกันดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมากันบ้าง อย่างแรกนะครับที่เราจะเจอก็คือสาย ยู เอส บี ซี นะครับผม อันนี้เขาให้มาไม่ยาวนะ เพราะว่ามันจะได้เสียบเข้าไปด้านหลังเครื่อง PlayStation ไฟว์ แล้วมันจะไม่รู้สึกเกะกะ อ่า สั้นกำลังดี อ่า มีคู่มือด้วยนะครับผม ก็จะบอกว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะ และนี่ก็พระเอกของเราครับ มาเป็นวงแหวนแบบนี้เลย สีออกสีเครื่องเลย เดียวกับ PlayStation ห้า เลยนะ แต่ตอนนี้ PlayStation ไฟว์ ผมมันเป็นสีดำนะ ก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูว่ามันเข้าไหมด้วย อ่า ตัววงแหวนนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์เป็นแบบทัชนะครับผม ไม่ใช่ปุ่มนะ มีรู ยู เอส บี ซี นะครับ ไว้ใช้กับสายนั่นเองครับ มียางกันลื่นรอบๆเลยนะครับผม ก็คือนี่โต๊ะขยับนะครับผมแต่ตัวฐานไม่ขยับนะ อ่า มันช่วยในการกันลื่นได้ด้วยนะครับผม และนี่ก็คือเครื่อง PlayStation ไฟว์ ของผมนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนี้ผมเปลี่ยนกรอบนะครับ กรอบของ CAPA ใครอยากได้ผมก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ สีนี้สวยนะ อ่า ไม่ได้เจาะรูนะครับ เป็นลายเฉยๆนะ อ่า เผื่อใครเข้าใจผิดว่ามันเป็นแบบเจาะรูนะสำหรับเคสตัวนี้ แต่มันสวย <laughs> วิธีการใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยนะ ตัวฐานเนี่ยเราก็วางไว้เลยนะ เราจะวางไว้ตรงไหนก็เลือกเลยนะครับผม เอาสาย ยู เอส บี ซี นะครับ เสียบไว้ก่อนปึ๊บ แล้วก็เอาตัวเครื่องนะครับ วางลงไปฮึบไม่นานเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เอาสาย ยู เอส บี ตัวนี้เราก็เสียบไปเลย มีช่องไหมอ่าแล้วก็เสียบเข้าไปเลยฮึบ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับอ่าเราก็มาอยู่กันที่หน้าเครื่อง PlayStation ห้า หลังจากที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ วิธีเปิดใช้งานจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มเปิดแบบนี้นะ เรากดเปิดได้เลยอ่าเปิดครั้งแรกนะครับ ผมจะเป็นแบบ breathing นะครับผมหรือแบบลมหายใจนะ ไฟมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วผมบอกเลยนะครับ ไฟตัวนี้เจ๋งมาก มันจะมีฟังก์ชันรับรู้เสียงด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูไปทีละฟังก์ชันนะครับผมอ่าอันแรกมันก็สว่างตามปกติครับอ่าอันที่สองจะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ครับอ่าใครชอบแบบไหนก็ปรับได้ตามชอบเลยนะปึ๊บอ่าอันนี้ก็จะวิ่งหมุนไปเรื่อยๆครับอ่าเป็น circle นะครับผมเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับผมอ่าแล้วกดปุ่มเดิมนะครับ นี่ใครชอบแบบว่าสายรุ้งงานวัดผมบอกเลยตัวนี้ได้แน่นอนนะครับผมสวยงามมากๆแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อันนี้อันนี้แหละ รับรู้ด้วยเสียงนั่นเองครับ ถ้าคุณเปิดเสียงลำโพงนะครับผมผมบอกเลยว่ามันวิ่งตามเพลงแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นเสียงเพลงให้ดูนะครับอ่าและนี่นะครับเป็นแบบรับรู้ด้วยเสียงนั่นเองครับ อันนี้ก็ใครเอาไปแต่งห้องนะครับ เวลาเล่นเกมมันก็จะกระพริบตามเวลาเราสู้เวลาเราอะไรแบบนี้ พอมีเสียงเบสกระแทกเข้าไปครับเขาก็จะกระพริบตามด้วยนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะสำหรับไฟตัวนี้อ่าถ้ากดไปอีกนะครับผมก็จะเป็นไฟค้างแล้วก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับผมอ่าแล้วก็จะวิ่งเหมือนเดิมไปเรื่อยๆครับอ่าแล้วถ้าเกิดเรากดค้างไปเลยนะครับ ไฟก็จะปิดลงนั่นเองครับ ถ้าแตะเอาก็จะเปิดกลับมาอีกครั้งครับ เราเพียงแค่กดค้างไปนะครับผมอ่าแล้วตัวไฟก็จะดับนั่นเองครับ ถือว่าใช้งานไม่ยากเลยนะ กดเปิดแตะได้เลย กดปิดค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วิครับ แล้วมันก็จะดับไปเองนั่นเองนะครับผม เผื่อใครอยากจะปิดไปก่อนไม่อยากใช้นะครับ อยากมาเปลี่ยนก็มากดเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย ถือว่าใช้งานได้ไม่ยากนะครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟนะครับที่น่าใช้เอามากๆเลย ส่วนใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ไปลองกดดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ